แจ็ค ใบหม่อน เผยชื่อจริง น้องคากิ ทั้งลึกซึ้งความหมายดี แจ็ค ใบหม่อน เผยชื่อจริงลูกชายผู้เป็นดั่งแก้วตาดวงใจ คากิกฤตพล ทั้งลึกซึ้งความหมายดี ต้องบอกว่านอกจากจะเป็นดั่งแก้วตา ดวงใจของพ่อกับแม่แล้ว น้องคากิ ลูกชายของแจ็คแฟนฉัน และใบหม่อนกิติยา ก็ยังเป็นขวัญใจ เอฟ ซี น้อยใหญ่ไม่น้อยเลยทีเดียว หลังจากที่ลืมตาดูโลกได้ไม่กี่เดือน ล่าสุด แจ็ค ใบหม่อน ก็ได้ออกมาเปิดเผยชื่อจริงของน้องคากิ ให้ได้ทราบกันแล้ว โดยทั้งคู่ได้เผยผ่านทางช่อง YouTube ว่า น้องคากิ มีชื่อจริงว่า กฤตพล ซึ่งหมอช้างเป็นคนตั้งให้ โดยมีที่มามาจากชื่อแม่ กิติยา ชื่อพ่อ เฉลิมพล รวมกันเลยได้ กฤตพล ซึ่งก็มีความหมายดีและลึกซึ้งว่า ผู้กล้าหาญเป็นคนมีชื่อเสียงเฉลิมพลที่คำพรธีระวงศ์ เกิดวันที่ สิบสาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ชื่อเล่นแจ็ค เป็นนักแสดงและพิธีกรชาวไทยมีผลงานที่สร้างชื่อเสียงครั้งแรก จากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน โดยก่อนหน้านั้นเคยมีผลงานแสดงภาพยนตร์สั้นมาก่อน เรื่องทำไมต้องเป็นตลก สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งกำกับโดยบอลวิทยา ทองอยู่ยงและอยู่ละแวกบ้านเดียวกัน พอมีการเขียนบทภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันจึงได้มีการใส่ตัวละครแจ็คซึ่งเขียนขึ้นสำหรับแจ็คโดยเฉพาะ และจากภาพยนตร์นี้เองทำให้แจ็คได้รับรางวัลสุพรรณหงส์และรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิงสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม แจ็คยังมีผลงานภาพยนตร์ต่อมาอีกหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเด็กเดน วาไรตี้ ผีฉลุย ข้าวเหนียวหมูปิ้ง สายลับจับบ้านเล็กและเฟรนชิพเธอกับฉัน เฉลิมพลที่คำพรธีระวงศ์เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี โดยชีวิตส่วนตัวเฉลิมพลแต่งงานกับใบหม่อนกิติยาจิตภักดีเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิติยาจิตภักดี เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ชื่อเล่นใบหม่อนเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย อดีตนักแสดงสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ปัจจุบันเป็นนักแสดงสังกัดช่องแปด กิติยาเกิดที่เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรสาวของชวีวันพรหมหาร จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัย ปทุมธานีระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตและมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กิติยาได้เริ่มเข้าวงการบันเทิง จากการชนะเลิศเวทีการประกวดไทยซุปเปอร์โมเดลคอนเทสต์ สองพันสิบหก พร้อมตำแหน่ง สาวมั่นใจเมืองกรุงพร้อมเงินสด ห้าแสน บาท ต่อกิติยาได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี และมีผลงานงานละคนเรื่องมัจจุราชฝึกหัดและดวงใจขบฏเป็นต้นต่อมากิติยาเป็นนักแสดงรุ่นใหม่และเป็นที่รู้จักกัน